ปลาทูตัวมันใหญ่นะพี่น้องครับ มันก็เลยไหม้แต่ทางนอก ย่านทางในบ่สุกนะครับ เดี๋ยวค่อยพลิกไป มื้อนี้ปิ้งปลาทูป่นพี่น้องครับ นี่ โอ้ย หอม ไหม้แล้วบ่จัก หอมกระเทียม อึ๊บ นี่ เรียบร้อยพี่น้องครับ นะครับผม เฮาย่างเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาสิได้ไปตำนะครับผม ตำน้ำพริกปลาทูกันพี่น้องครับ ไป
ขอดูหน่อยนะ อย่า เอาปลาใส่น้ำบ่
ผงนัว
พ่อ ใส่ข้างไหน
เชฟโคกแตกพี่น้องครับ
ปลามันตัวใหญ่มาก โอ้ย หอมแฮงบ่
มันเป็นหนามัน
หอมเลย
หนาฮ้อนแมงวัน
ลงไปแล้ว
ขออนุญาตใส่มือนะครับ เพราะว่าเนาะ บ้านเฮาจั่งซี้ล่ะ
มันต้องใส่มือ ไม่ใช้มือไม่ได้ เพราะว่ามันสิเอาก้างออกบ่ได้
ต้องขออภัยพวกโลกสวยนะครับ
สะอาดอยู่
เออ ก็สะอาดอยู่นั่นล่ะ
ล้างเรียบร้อย
บ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องครับ นะครับผม เกิดเฒ่าใหญ่มา
ผู้เฒ่าเฮ็ดให้กินแฮงเทิงน้ำหมากเทิงหยัง
พ่อแม่พาเฮ็ดจั่งซี้นะ
โอ้ย เบิ่งไข่ ใส่อยู่บ่ไข่
บ่
บ่ ไข่ใหญ่ เฮ็ดจั่งใดไข่ เอาให้แมวหรือกินกับข้าว ทูอีหยังใหญ่สักหน่อย
ที่ลงตัว ฝันของหนูแค่อยากมีความสุขในแต่ละวัน แต่เราก็พร้อมเป็นตัวเอง
ปลาทูแม่กลองนั่นคอพับ
เราก้าวไปทีละก้าวเล็กๆ
คอหัก
และสนุกกับทุกก้าว ไม่กลัวเรื่องท้าทาย กล้าที่จะต่าง สร้างเทรนด์ใหม่ๆ เรา
โอ้ เอาหนังออกนี่ ดำเนาะ
มันใส่เลยสีสัน
แม่น มันบ่ขมตัว ท้อง เอาไว้อยู่บ่ เอาไว้ให้กินอ่ะ กางมัน กางมันใหญ่ ด้วย หลง โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน เด็ดมาเด้อ แดดฝน โอเค ล้างมือก่อน
หลังจากที่เราแกะปลาเรียบร้อยนะ ตำรสพี่น้องครับนะครับ
ใหญ่กว่าทุกเทื่อเว้ย ก็เลยหลาย ใหญ่หลายก็บ่แซ่บเลยปลาทู
เรียบร้อย
ใส่ปลาแดก บ่ใส่หลายเพราะว่าปลาทูมันนัวอยู่แล้ว
ใส่น้ำปลาแดกนะครับ
ใส่แล้วก็เห็นกลางแวบๆ เวลาเฮาตำมาเฮาสิเห็น เก็บออกนำ เรียบร้อยแล้วเด้อนี่
เรียบร้อยแล้ว นี่ ตักขึ้นมาเบิ่งดู โอ้
ชิมบ่ พอดี
หน้าตาก็เป็นตาแซ่บ
ยังว่าปลาทูใหญ่มันบ่ค่อยแซ่บเนาะ นี่ เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับ ขึ้นโต๊ะ
บ่ค่อย